สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับ พระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดังนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันนะครับ ให้กับทุกๆท่านได้รับชมนะวันนี้เป็นพามาชมถือว่าเป็นพุทธคุณเนาะเป็นพุทธคุณที่ เหรียญนะครับของเกจิชื่อดัง ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ทุกท่านช่วงนี้ก็น่าจะได้รับชมข่าวเนาะ ทหาร เหยียบกับระเบิดนะครับ วันนี้นะครับก็มีภาพของ ทหารท่านหนึ่งเนาะที่มาเผยแพร่บารมีขององค์หลวงปู่มหาศิลานะครับคือท่านนั้นได้พก เหรียญเนาะเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะถ้าผมดูไม่ผิดเหรียญรุ่นนี้นะครับน่าจะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์หันข้างนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงเนาะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พี่เขากล่าวไว้ว่านะครับนี่พี่กล่าวว่านะครับกราบนมัสการแด่หลวงปู่ศิลานะครับ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาข้าพเจ้าขอกราบ ขอบพระคุณในบารมีแห่งองค์หลวงปู่ ที่ได้โปรดเมตตาคุ้มครองชี้แนะ หนุนเสริมทางชีวิตให้ข้าพเจ้าพ้นภัยพ้นเคราะห์ในครั้งนี้ และรำลึกไปถึง คุณครูบาอาจารย์ท่าน อาจารย์ สมัคร กัวพิสมัยที่ปกป้องรักษาให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยสัจจะอธิษฐานแห่งศรัทธาข้าพเจ้าขอสำนึกในบุญคุณอันยิ่งใหญ่ จะตั้งมั่นในความดีมีสติปัญญาอีกนิดเดียวก็เหยียบ เกือบผมไม่ได้เห็นหน้าครอบครัวแล้วครับโอ้โหนะอันนี้ก็เป็นภาพที่ พี่เขาโพสต์เนาะนี่นะครับโอ้อันนี้กับระเบิดนะครับตัวนี้เป็นกับระเบิดของพี่ทหารเนาะไม่แน่ใจว่าอยู่ จุดไหนเนาะ <laughs> ว่าอยู่ชายแดน ฝั่งกัมพูชาหรือว่าอยู่ที่ไหนแต่พี่เขาเป็นทหารนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่เอาชื่อพี่เขาโพสต์ขึ้นนะครับเอาเฉพาะรูปภาพนะก็ขออนุญาตพี่ท่านนี้ด้วยนะครับที่นำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่นะครับบารมีของปู่มหาศิลาของเรานี่นะครับเป็นกับระเบิดโหเกือบนะครับนี่เอาในภาพบรรยากาศจริงมาให้ชมเลยนะครับว่านี่คือ เหตุการณ์จริงนะครับซึ่งพี่ท่านนี้พี่ทหารท่านนี้ก็พก เหรียญเนาะใช้คำว่าพกเหรียญนี่ครับโอ้โหเป็นกับระเบิดอันนี้น่าจะแกะสลักออกมาแล้วนะครับนี่น่าจะแกะสลักของระเบิดก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยดีวันนี้ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับนะ อันนี้โอ้โหนี่ก็เป็นเหรียญที่พี่เขาพกนะครับ พกไปก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หันข้างนะครับ นี่เลื่อนสมณศักดิ์หันข้างซึ่งก็วันนี้มีตัวเหรียญให้ด้วยนะผมก็ยังเหลือ1เหรียญพอดีนะครับโอ้โหนะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่ทหารท่านนี้นะครับแล้วก็ ขอให้พี่ท่านนี้นะครับปฏิบัติหน้าที่ ที่อย่าง ปลอดภัยเนาะแล้วก็ มีความโชคดีในวันนี้ก็ขอให้พี่ทำงานด้วยความโชคดีตลอดไปนะครับนี่วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมเหรียญนะครับนี่ชมเหรียญจริงบ้างนี่อันนี้เป็นเหรียญจริงนะครับนี่เหรียญจริงของรุ่นนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญที่อยู่หน้าคอมเนาะ อันนี้ผมก็อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะแต่ว่าเนื้อของพี่เขาจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับจะเป็นเหรียญ เนื้ออัปปาก้านะครับของผมก็เหลืออัปปาก้านะครับที่จริงมี เนื้อทองแดงนะครับนี่ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ นี่ตัวเหรียญจริงของเหรียญรุ่นนี้รุ่นเดียวกันกับของพี่เขานะครับนี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2564 นะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับตามรอยพระอาจารย์ฟั่นนะ เหรียญหันข้างที่ถือว่ามีชื่อเสียงก็คือหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับนี่ แสงไฟอาจจะเราไม่เห็นนะครับนี่จะได้เห็นชัดๆของผมจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับสีออกกระจกขาวๆนี่ครับโอ้สะท้อนแสงไฟมากเลยนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ของผมจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ครับ ของพี่เขาจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับก็ รุ่นเดียวกันนะครับนี่ครับ รุ่นเดียวกันนี้นะครับนะก็ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ยังเหลืออีกหลายๆรุ่นเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่า เอา บารมีนะครับเอาบารมีของปู่มหาศิลานะครับได้มาเผยแพร่ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่าพุทธคุณของหลวงปู่นั้นไม่เพียงเฉพาะเมตตามหานิยมโชคลาภวาสนานะครับเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็มีเช่นกันเหมือนดังพี่ทหารท่านนี้ที่พก เหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็ตั้งมั่นในความดีเนาะที่พี่เขาพูดนะครับโอ้โหก็ ขอให้พี่ท่านนี้นะครับปฏิบัติหน้าที่นะครับในการ ปกปักรักษานะครับอธิปไตยของประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาบารมีตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจกับพี่ๆทหารชายแดนของเรานะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาข้อมูลดีๆนะครับเอา บารมีดีๆนะครับมาแบ่งปันกันชมขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพาเรนสายภูพานช่วงนี้ก็จะพยายามอัปเดตนะครับข้อมูลเรื่องของเหรียญเรื่องของพุทธคุณไม่เพียงเฉพาะหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆเกจินะครับจะเอาข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ ID Line เบอร์โทรด้านล่างมีนะครับอาจจะรับสายบ้างไม่รับสายบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับบางครั้งก็ทำงานนะครับช่วงกลางวันนะครับถ้ากลางคืนนี้จะมีโอกาสรับสายนะครับแต่ช่วงกลางวันนี้จะทำงานหน่อยก็ทิ้งทักไว้ในไลน์ก็ได้นะครับถ้าว่างเดี๋ยวน้องก็จะมาตอบส่งไลน์ส่งราคาอะไรต่างๆให้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพาเรียนสายภูพานขอพี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ